สวัสดีครับ ผมออซซี่นะครับ ก็อยู่ในช่วง Ozzy Toys Room นะครับ อี พี ที่ ห้าสิบหก นะครับ พอดีผมได้ไฟฉายมาใหม่ตัวนะ เมื่อสัก สี่ห้า วันที่ผ่านมานี่แหละ ก็เลยเอามาให้ดูกันนะครับ ตัวเนี้ยมันจะคล้ายๆกับรุ่นที่ผมเคยเอามาให้ดูไปก่อนหน้าแล้วก็คือรุ่น ที เอช สิบ อาร์ นะครับ วันนี้ก็มาจากแบรนด์ Jetbeam นะครับ รุ่น ที เอช สิบ Tac นั่นเอง นะครับ มันเป็นแบบฝาแฝดกันเลยแหละนะครับ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันทุกอย่างเลยนะครับ ขนาดเอ่ยแบตเตอรี่ accessory เหมือนกันเกือบหมดนะครับ ต่างกันแค่ว่ารุ่น ที เอช สิบ Tac เนี่ยจะไม่มีช่องชาร์จเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ราคาถูกกว่าเล็กน้อยนะครับ ร้อยสองร้อย บาทราวๆนี้ นะครับ ก็เรามาดูกันก่อนนะครับ กล่องเป็นแบบนี้นะครับ คล้ายๆกันเลยนะครับ เหมือนกันแหละนะครับ ต่างกันแค่ว่าตัว ที เอช สิบ อาร์ ก็จะมีโลโก้แบบว่าชาร์จด้วย ยู เอส บี ซี อะไรประมาณนี้นะครับ เหมือนบอกว่ามันชาร์จได้อยู่ตรงนี้นะครับ ตัวเนี้ยก็ใช้หลอดแบบเดียวกันนะครับ ก็คือหลอดเนี่ยเป็น Cree เอ็กซ์ เอช พี สามสิบห้า นะครับ ความสว่างสูงสุด สองพัน ลูเมนนะ เขาบอกว่าส่องได้ไกลประมาณ สองร้อยหกสิบ เมตรนะครับ ความเข้มของจุดศูนย์กลางคือ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย ซี ดี นะครับ โอเค ตัวนี้เป็นไฟฉายที่ผมมองว่ามันก็ให้ accessory มาก็ดีพอสมควรนะครับ ก็ ก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาให้อะไรมาบ้างแล้วกันนะฮะ อ่า เริ่มจากอะไร ตัวไฟฉาย โอเค มีตัวไฟฉายหนึ่งอันนะครับ แบบนี้นะ แบตเตอรี่ สามพันห้าร้อย มิลลิแอมป์ หนึ่งก้อนนะครับ แบบ หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ เออ อันเนี้ยมันถึงจะดูเข้าท่าหน่อยก็คือตัวแบตมันมีช่องชาร์จ แต่ตัวไฟฉายมันไม่มีช่องเนาะ แล้วอันนี้ผมว่ามันก็ดูแบบมันควรจะเป็นอย่างนี้มากกว่านะฮะ คลิปเหน็บหนึ่งอันนะฮะ ซอง ซองผ้านะครับ เป็นเวลโครตรงนี้นะครับ ข้างหลังก็เป็นลูปนะ เอาไว้คล้องกับ อ่า พวกหูเข็มขัดได้นะครับ lanyard หนึ่งอันนะครับ นี่สายคล้องข้อมือเนาะหนึ่งเส้นนะครับ แล้วก็สายชาร์จแบบ ยู เอส บี ซี ธรรมดาหนึ่งเส้นนะครับ ก็ไม่ได้พิเศษอะไรสายชาร์จทั่วๆไปนะครับ แล้วก็คู่มืออะไรของมันต่างๆนะ อ่า ตัวเนี้ย ตัวตัวสายชาร์จมันจะไม่เหมือนกับรุ่น ที เอช สิบ อาร์ นะครับ เพราะว่ารุ่น ที เอช สิบ อาร์ เนี่ยเขาจะเป็นสายชาร์จแบบที่เอาไปเสียบเป็น external power bank ได้อะไรอย่างนี้นะ แต่ว่าตัวนี้ด้วยความที่มันไม่มีช่องที่ตัวมันนะนะ ก็มันก็เลยให้สายชาร์จเป็นแบบธรรมดาแทนนะครับ อ่า ตัวนี้ผมได้มาจากร้าน Digital Land นะครับ ราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ประมาณนี้นะครับ พี่เขาบริการดีมากเลย น่ารักสุดๆ ส่งของเร็วด้วยนะครับ ก็ อ่า เชียร์นะครับ อันนี้คือผมไม่ได้ขายนะ ซื้อเขามาอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค ทีนี้ถัดจากนี้เราก็มาดูขนาดอะไรกันนะครับ อ้อ ดูวัสดุก่อน วัสดุนะครับ ก็เป็น อ่า body เนี่ยก็เป็นอลูมิเนียมอลลอยนะครับ เป็น aircraft grade นะครับ แล้วก็ผมชอบ knurling อะไรแบบนี้นะครับ มันจริงๆแล้วมันเป็น knurling แบบไฟฉายโบราณนะ คล้ายๆพวก Surefire สมัยก่อน แต่ผมชอบแบบนี้มากเลย ไอ้รุ่นใหม่ๆอ่ะ ผม ผมดูแล้วแบบมันก็สวยแหละ แต่ว่าแบบนี้ผมชอบเป็นการส่วนตัวอยู่แล้วนะครับ มันสังเกตว่ามันจะมือเหมือนกับลายเนี่ย มันจะเหมือนกับไฟฉาย Surefire รุ่นเก่าๆนะครับ เป็นปลาอารมณ์ประมาณนี้ คือผมชอบ Jetbeam ก็ตรงนี้แหละ เขา เขาทำแบบลายตรงนี้สวยดีนะครับ แล้วก็ ด้านนี้ก็จะพิมพ์มีแบรนด์อยู่ด้านหนึ่งนะครับ เป็น jetbeam อย่างนี้นะ ยิงเลเซอร์ไว้เนอะแล้วก็ชื่อรุ่นจะอยู่ด้านนี้นะครับ ที เอช สิบ Tac นะครับ Tactical Hit Series นะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ body นะ แล้วก็มีไฟแสดงสถานะอะไรอยู่ตรงนี้เวลาเช็คแบตเนาะ แล้วก็มาตรฐานต่างๆ ตัวนี้ใช้หลอด Cree เอ็กซ์ เอช พี สามสิบห้า เอช ดี นะครับ ความสว่างสูงสุด อ่า สองพัน ลูเมนส์นะ แล้วก็โคมที่ใช้ก็เป็นแบบ Orange Peel นะครับ เป็นจะเป็นแบบยึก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 กันนะ ก็คือโคมผิวส้มนั่นเองนะครับ ก็ให้แสงที่ขอบแสงมันจะแบบไม่คัตเอาท์เอ่อคัตเอาท์มันจะไม่คมมากนะครับ สวยๆ แสงเนี้ยผมก็โอเคนะ ขอบมันจะฟุ้งๆหน่อยนะครับ แล้วก็ตัว bezel นะครับ ก็เป็น stainless steel นะครับทำเป็นสไตล์ bezel เล็กๆนะ แต่ว่าไม่ถึงกับคมมากนะครับ เป็นทำมาเป็นสแตนเลสสีดำนะครับ กระจกที่ใช้ก็เคลือบ เอ อาร์ กันแสงสะท้อนมาเรียบร้อยนะครับ โอเค สวิตช์ท้ายนะครับ จุดเด่นของตัวนี้ก็จะเป็นที่สวิตช์ท้ายนั่นเองนะครับ สวิตช์ท้ายก็จะเป็นแบบสอง stage นะ ก็อ่ามันแบบมีปรับโหมดกับอะไรเนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับ โดยที่ใช้ใช้แป้นชุดเดียวกันเลยนะครับ สามารถกดจากฝั่งนี้ก็ได้นะครับ กดจากฝั่งนี้ก็ได้นะครับ เหมือนกันนะครับ เปิดเปิดตรงกลางนะครับ แล้วก็กดไล่อะไรอย่างนี้ไปอย่างนี้นะ ทีนี้มาดูขนาดกันต่อนะครับ ขนาดตัวนี้นะครับก็เป็นไฟฉาย straight tube นะครับ ขนาดไม่ใหญ่มากนะ ก็ความยาวโดยรวมคือ ห้า จุดประมาณ ห้าจุดหนึ่ง นิ้วนะครับ เท่ากับตัว ที เอช สิบ อาร์ แหละนะครับ ห้าจุดหนึ่ง นิ้วนะครับ แล้วก็ขนาดนะฮะ ขนาดนะ ตัวนี้เป็นไฟฉายพกง่ายนะครับ ขนาดท่อก็ หนึ่ง นิ้วนะครับ ประมาณ หนึ่งจุดศูนย์สอง นิ้วนะครับสำหรับตรง head มันนะ แล้วก็ตัว body นะครับ วัดตรงที่เหลี่ยมนะก็ ศูนย์จุดเก้าสี่ นะครับ แล้วก็วัดที่ฝาท้ายครั้ง หนึ่งจุดศูนย์สี่ นิ้วนะครับ เท่ากันนะครับ ก็เป็นไฟฉายขนาดแบบ handy นะ พอดีมือพกพาง่ายดีทีเดียวนะครับ ทีนี้มาดูน้ำหนัก อันนี้ผมใส่แบตเตอรี่ไว้แล้วนะครับ เป็นของอีกตัวหนึ่งนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าจุดสี่ กรัมนะครับ ก็พร้อมแบตเตอรี่นะในนี้มีแบตเตอรี่เปิดติดนะ ก็ถือว่าไม่หนักมากนะครับ ขีดกว่าๆนะครับ พกพาได้ทีเดียว นะครับ ทีนี้ก็มาดูเรื่องของโหมดมันกันนะครับ โหมดเนี่ยจะบอกว่ามันเหมือน ที เอช สิบ อาร์ ทุกประการเลยนะครับ ก็ตัวสวิตช์ท้ายนะครับ ทั้งหมดเนี่ยสวิตช์ปรับโหมด สวิตช์ strobe ready นะครับ จะอยู่ที่ท้ายหมดเลยนะครับ คือตรงคอตรงอะไรไม่มีสวิตช์แล้วนะครับ เป็นเทรนด์ของไฟฉายยุคนี้นะ ผมเข้าใจว่าคือเขาพยายามจะรวมนะครับ ทุกอย่างมาไว้ที่ท้ายนี่เลยเพื่อให้มัน control ง่ายนะครับ ก็คือตัวสวิตช์ตรงกลางนะครับ เป็นยางนะ ก็จะเป็นแบบ momentary on มี memory นะครับ ปิดตรงไหนเปิดที่เดิมนะครับ ก็กดติดปล่อยดับได้นะครับ กดครึ่งทางติดปล่อยดับนะครับ ถ้าอยากให้ติดค้างก็กดลงไปให้มันมีเสียงคลิกแบบนี้นะครับ อ่า มันก็จะติดค้างนะครับ ทีนี้หลังจากที่มันติดค้างนะครับ สวิตช์ตรงนี้นะครับ ที่มันเป็นปีกสองข้างนี้นะครับ มันเป็นสวิตช์ปรับโหมด ซึ่งเป็น patent ของทาง ตัว Jetbeam เขานะว่าเป็นแบบกดปรับโหมดฝั่งไหนก็ได้คือเราจับไฟฉายขึ้นมาด้านนี้เราก็กดฝั่งนี้ได้นะครับบางทีเรากลับมาฝั่งนี้เราก็ยังกดฝั่งนี้ได้อยู่โดยที่เราไม่ต้องมาแบบบางรุ่นที่มันเป็นแบบสวิตช์ท้ายสองอันอย่างเงี้ยมันก็ต้องเล็งใช่ไหมฮะว่าเราจะกดจากทางไหนแต่เนี่ยมันไม่ต้องนะเราจับขึ้นมาเนี่ยไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนก็ตามนะครับสามารถกดปรับโหมดได้หมดเลยแบบนี้นะครับก็เป็นหนึ่งในข้อดีของไฟฉายรุ่นนี้แล้วก็เป็นจุดเด่นของสวิตช์มันนั่นเองนะครับ สวิตช์มันก็จะทำงานอย่างนี้นะครับมันจะไล่ความสว่างไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับเบากลางแรงนะครับก็ low นะครับ ความสว่างของระดับระดับต่ำสุดนะครับจะอยู่ที่ สี่สิบ ลูเมนส์นะครับเปิดต่อเนื่องได้ ยี่สิบหก ชั่วโมงนะครับไล่ขึ้นมาเป็นความสว่างสูงสุดที่ สองร้อยห้าสิบ ลูเมนส์นะครับก็ได้ เจ็ดร้อยห้าสิบ ชั่วโมงไอ้ความสว่างค่านี้น่าจะใช้บ่อยนะครับแล้วก็ High นะครับ High เนี่ยจะอยู่ที่ เก้าร้อยห้าสิบ ลูเมนส์นะครับส่องในนาน สาม ชั่วโมงแต่ว่ามี drop down แน่นอนนะครับก็จะตกไปเรื่อยๆตามกำลังแบตเตอรี่นะครับทีนี้ สามโหมดหลักเนี่ยจะเป็นโหมดที่เราใช้งานทั่วๆไปก็คือเรียกง่ายๆว่าเบากลางแรงนั่นเองนะฮะก็ปิดตรงไหนเปิดตรงนั้นนะครับถ้าปิดเปิดที่แรงนะครับเอาปิดที่แรงนะครับเปิดมาก็จะอยู่ที่แรงนะครับผมหรี่ไปให้มันเบานะสี่สิบลูเมนนะปิดนะครับเปิดมาก็อยู่ที่เบาเหมือนเดิมนะครับทีนี้ตัวนี้จะมีการเข้าโหมดเทอร์โบได้นะครับความสว่าง สองพัน ลูเมนแต่ว่าไม่สามารถเรียกใช้ได้มันไม่มีแบบแบบกดแล้วเป็นเทอร์โบเลยนะครับคือความสว่างสูงสุดที่คลิกแรกเราจะเปิดขึ้นมาได้ก็คือ เก้าร้อยห้าสิบ ลูเมนก็คือถ้าเราปิดที่ high เปิดมันก็จะที่ high นะครับแต่ว่าถ้าเราจะใช้เทอร์โบนะเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับวิธีการเข้าถึงเทอร์โบก็คือ สองพัน ลูเมนนะต้องเปิดไฟฉายขึ้นมาก่อนนะครับจากนั้นกดสวิตช์โหมดนะครับสองครั้งติดติดกันนะครับด้านไหนก็ได้นะฮะสองสวิตช์เนี่ยปีกซ้ายหรือปีกขวาเนี่ยก็ทำงานแบบเดียวกันนะครับกดสองครั้งนะครับจะเป็นการเรียกเข้าใช้เทอร์โบอันนี้คือ สองพัน ลูเมนนะครับร้อนมือเลยทีเดียว อีกครั้งนะนี่นะอย่างนี้นะครับโหมดเหมือนที่ เอช สิบ อาร์ เปียบเลย นะครับหรือว่าเอ่อเห็นมีอีกสองรุ่นออกใหม่นะเป็นแบบหัวโตน่าจะใช้โหมดแบบเดียวกันนะครับแล้วก็ถ้าเรากดสามครั้งนะครับขณะที่ไฟฉายเปิดอยู่ จะเป็นการเรียกใช้โหมด เอส โอ เอส แบบนี้ นะครับ สั้นสามยาวสามนะครับเป็น เอส โอ เอส กดอีกครั้งก็กลับมาสู่ค่าความสว่างเดิมนะครับอันนี้ก็คือ ส่วนของการทำงานตอนเปิดอยู่อ้อเหลืออีกอันหนึ่งถ้าเราเปิดอยู่นะครับแล้วเรากดปีกนี้ไว้นะครับจะเป็นการเรียกใช้ strobe แบบนี้นะครับโดยที่มันจะค้างไปเลยนะมันไม่หยุด strobe นะครับถ้าเราต้องการให้มันหยุดกระพริบก็กดอีกหนึ่งครั้งจะกลับมาที่ค่าความสว่างเดิมแบบนี้นะครับแล้วก็ข้อดีของตัวนี้ก็คือแน่นอนแหละมันเป็นไฟฉายที่มีชื่อต่อท้ายรุ่นว่า Tac นั่นเองนะครับมันก็เน้นไปทาง Tactical แหละนะครับก็ตัวนี้มันจะมี Strobe Ready ด้วยนะครับขณะที่ไฟฉายปิดอยู่แบบนี้นะครับ ถ้าเรากดปุ่มตรงนี้มันก็จะติดใช่ไหมเป็น momentary แต่ถ้าเรากดปีกนะครับสวิตช์ที่ปรับโหมดนะไม่ว่าจะอันไหนก็ได้นะครับมันจะเป็นการเข้าสู่ระบบ strobe ทันทีนะครับโดยที่ถ้ากดค้างไว้เกินกว่าสามวินาทีมันจะติดค้างไปเลยแบบนี้นะครับแล้วเราจะปิดก็กดอีกครั้งหนึ่งแต่ถ้าเกิดว่าผมกดแค่ติดแล้วปล่อยมันจะดับ นะครับแต่ถ้ากดค้างไว้เกินกว่าสามวินาที มันจะติดค้างไปเลยอย่างนี้นะครับกดให้มันเกินก่อน อ่ะเงี้ยมันก็จะติดไปเลยนะครับ ก็เป็นการเรียกใช้เปิดปิด strobe ได้ อ่าใน ในตัวไฟสวิตช์ท้ายเลยนะครับ เป็น strobe ready นะ โดยที่ยังไม่ต้องเปิดไฟฉายก่อนใช้ strobe ก็รายละเอียดของตัวไฟฉายมีแค่นี้นะครับอ้อท่อนะครับก็เป็นท่อภายในนะครับ แบตเตอรี่เป็นแบบ หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ นะครับ อันนี้ผมเอาแบตของอะไรมาใส่วะ ทูไนท์ อ่ะ เป็นแบบ double wall เหมือนกันนะครับ ก็คือน่าจะเป็น สอง ชุดสวิตช์แหละเหมือนกันนะครับ ก็คือชุดหนึ่งของสวิตช์ main ชุดหนึ่งของสวิตช์ปรับโหมดนะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ ตัว ที เอช สิบ Tag ตัวนี้นั่นเองนะครับ อ่าเดี๋ยวผมเทียบให้ดู อันนี้คือ ที เอช สิบ Tag นะครับ เดี๋ยวนะ อันนี้คือ ที เอช สิบ อาร์ เนี่ยครับ เหมือนกันเปี๊ยบนะครับทำสีก็แบบเดียวกันนะครับ เป็นสี anodize สี gunmetal นะครับ แบบเข้มๆนะ คือไม่เป็นสีดำนะครับ แต่ก็ไม่ใช่สีเทาแบบอ่อนๆนะ เป็นสีแบบเกือบจะดำแต่ไม่ดำนะครับ เหมือนกันเปี๊ยบเนี่ยนะครับ อันนี้คือ ที เอช สิบ Tag เห็นไหมชื่อรุ่นอยู่นี้ อันนี้ก็เป็น ที เอช สิบ อาร์ นะครับ เหมือนกันหมดเลย ต่างแค่ว่าตัว ที เอช สิบ อาร์ มีช่องชาร์จ ยู เอส บี ซี อยู่ตรงนี้เท่านั้นเอง นอกนั้นเหมือนกันหมดนะครับ มีไฟกระพริบบอกแบตเตอรี่อะไรอยู่ตรงนี้นะครับ ในส่วนของการดูแบตเตอรี่ก็ ในขณะที่ไฟฉายปิดอยู่นะ กดคลิกเบาๆหนึ่งครั้งนะครับ มันจะมีไฟกระพริบตรงนี้นะครับ สี่ จุดแปลว่าเต็มนะครับ สาม จุดคือประมาณ ห้าสิบ นะครับ แล้วก็ สองจุดก็ประมาณ ยี่สิบห้า มันจะกระพริบสองครั้งนะ ถ้ากระพริบสี่ครั้งก็คือเยอะสุดนะครับ ถ้าสามก็ต่ำกว่า ห้าสิบ นะครับ สองครั้งก็ ใกล้หมดนะครับ จำเปอร์เซ็นต์ไม่ได้นะฮะ แล้วก็ถ้าเหลือครั้งเดียวเนี่ยก็รีบเอาไปชาร์จเลยนะครับ แบตน่าจะอ่อนมากนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ ที เอช สิบ Tag นะ นี่คือผมใส่วิธีการใช้รายละเอียดเข้าไปเลย เห็นว่าเป็นไฟฉายรุ่นใหม่นะ เผื่อท่านใดกำลังจะซื้อจะได้ ดูไปเลยว่าโหมดที่เราต้องการเนี่ยมันมี อยู่ในตัวไฟฉายนี้ไหมนะครับ จะได้ตัดสินใจได้เลยว่าชอบหรือไม่ชอบนะ ก็ ประมาณนี้นะครับ ทีนี้ก็มาถึง ราคากับร้านที่ซื้อผมแจ้งไปแล้วเนอะก็ซื้อจากร้านดิจิตอลแลนด์นะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะ ทีนี้มาถึงความเห็นส่วนตัวผมบ้างนะ ผมมองว่าเอาจริงๆนะฮะ ตอนแรกเนี่ยผมอยากได้รุ่น ที เอช สิบ Tag แหละ ผมไม่ชอบไฟฉายที่มันมีช่องชาร์จนะครับ เราชอบเราถนัดแบบ old school นะครับ ชอบแกะแบตออกมา ชาร์จกับแท่นชาร์จมากกว่า แต่ว่าด้วยความที่ตอนแรกมันสั่งมามันเป็นรุ่นนั้นนะครับ ก็เลยซื้อไว้นะ ก็ก็ก็มันก็คล้ายๆกันนั่นแหละ แต่ว่าผมว่ามันไม่ค่อยสวยแค่นั้นเองนะครับ คือใช้งานจริงๆเนี่ยผมว่าท่านที่ชอบมันไม่ต้องซื้อสองอันนะครับ ไม่จำเป็นเลย เดี๋ยวผมอาจจะขายทิ้งอันนึงแหละ อ่า มันเหมือนกันหมดเลยนะครับ มันต่างแค่มีช่องชาร์จกับไม่มีช่องชาร์จเท่านี้เองนะครับ โหมดเอยความสว่างเอยทุกอย่างเนี่ยเหมือนกันหมดเปี๊ยบ นะครับ ตรงนี้ผมเลยดูว่าบางส่วนอ่ะมันมีแว็บหนึ่งที่ผมคิดว่ามันดู nonsense ไปนิดนึงนะครับสำหรับการผลิตสินค้าออกมาแบบนี้นะฮะ อันนี้ก็เป็นส่วนตัวนะ แจ้งไว้ก่อน คือผมว่ามันตลกไหมถ้าเกิดว่าเราจะทำสินค้าออกมาแล้วมันต่างกันแค่มีที่ชาร์จกับไม่มีที่ชาร์จมึงเลือกเอาสักรุ่นก็ได้นะฮะคือมันไม่ต้องทำมาสองอันหรอกมันไม่จำเป็นไง ผมมองว่ามันอย่างนี้นะเพราะว่ามันดูซ้ำซ้อนไปหน่อยในรายรายการตลาดนะแล้วก็ คนซื้อเนี่ยมันก็จะงงนะว่ามึงจะทำทำไมสองอันถูกไหมฮะเป็นเราเราก็งงนะคือจริงๆเขาทำรุ่นเดียวสมมุติว่า กระแสไฟฉายยุคนี้มันเป็นแบบมีช่องชาร์จอะทำมารุ่นเดียวก็ได้นะครับก็ไม่ซีเรียสเพราะถ้ามันมีอันเดียวเราก็ไม่ต้องเทียบไงมันก็สวยดีแหละนะครับแต่ว่ามันมีมาให้เลือกสองรุ่นแล้วก็ไม่ได้มีความแตกต่างกันอย่างมีนัยยะสำคัญนะสำหรับสองรุ่นนี้คือนอกจากช่องชาร์จที่มีกับไม่มีเนี่ยไม่มีอะไรต่างกันเลยนะครับแล้วก็อีกมุมหนึ่งที่ผมมองคือถ้าถ้าจะทำแบบไม่มีช่องชาร์จอะก็แปลว่าชุดวงจรมันจะน้อยลงไปประมาณหนึ่งนั่นแปลว่าจริงๆมันควรจะทำให้สั้นกว่านี้ได้ถูกไหมฮะ ไม่รู้นะนี่เป็นความคิดผมนะคือผมมองว่าถ้าจะทำแบบนี้แล้วไม่มีช่องชาร์จช่องนี้แล้วไฟฉายตัว ที เอช สิบ Tac มันสั้นลงมาอีกสักเซนหนึ่งหรือว่าครึ่งเซนเนี่ยมันก็ยังโอเคคือมันมีความต่างแต่เนี้ยมันเหมือนกันเปียบแบบเปียบเปียบ เก้าสิบเก้าจุดห้า เลยอะคือถ้าหันด้านนี้ก็ดูไม่รู้ว่ารุ่นอะไรนะครับผมก็เลยมองว่ามันก็ตลกดีเหมือนกันนะครับในการทำสินค้าออกมาเป็นสองรุ่นแบบนี้โดยที่เหมือนกันขนาดนี้นะฮะ ตลกดีนะครับเห็นมีรุ่น สาม เอ็ม กับอะไรอีกรุ่นหนึ่งกับ ที เอช สิบหก อาร์ มั้งฮะสองรุ่นก็เหมือนกันเป็นฝาแฝดแบบนี้แหละ นะครับอันนี้ก็ถือว่าเอามาให้ดูแล้วกันสองรุ่นนี้ผมซื้อมาทั้งคู่นะครับก็ สำหรับท่านที่สนใจนะ ถ้าชอบรุ่นชาร์จได้ก็ซื้อ ที เอช สิบ อาร์ ไม่ชอบช่องชาร์จก็ซื้อ ที เอช สิบ Tac นะครับประมาณนี้นะครับแต่ว่าไม่ต้องซื้อทั้งสองอันนะครับไม่มีอะไรต่างกันเลยนะผมมองว่าจริง ที เอช สิบ Tac เขาน่าจะใส่ฟังก์ชันอย่างอื่นเข้าไปนะแบบว่าอาจจะเป็นแบบกดแล้วเข้าสู่โหมดเทอร์โบได้หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับมันจะได้ดูมีความเป็นสมชื่อ Tac หน่อยนะครับอันนี้มันก็เลยคล้ายกันไปนิดนึงแม้กระทั่ง ยู ไอ วิธีการใช้มันก็เหมือนกันนะครับก็อันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวนะแต่ถามว่าโดยราคาโดยอะไรมันเป็นไฟฉายที่ดีแหละเพียงแต่ว่ามันไม่น่าออกมาสองรุ่นเพราะว่า เราก็เลยต้องไปซื้อมาสองทีนะครับทั้งๆที่ของมันเหมือนเหมือนกันก็ประมาณนี้นะ สำหรับ รายละเอียดของตัว ที เอช สิบ อาร์ และ ที เอช สิบ Tac นะครับในส่วนของอย่างอื่นก็ไม่มีอะไรนะครับ Jetbeam เนี่ยเป็นหนึ่งในบริษัทที่ ออกแบบไฟฉายได้สวยนะครับแล้วก็ ผิวต่างๆในการผลิตของเขาเนี่ยถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีมากเป็นไฟฉายคลาส A อยู่แล้วนะครับบริษัทเขาก็ยาวนานพอสมควรแล้วล่ะนะครับก็มีโน้ตฮาวมีอะไรเยอะแยะนะครับสำหรับการออกไฟฉายใหม่ในแต่ละรุ่นนะรวมถึงกรรมวิธีการผลิตอะไรเขาเนี่ยดูผิวโนไดสีสวยมากเลยนะครับคือถ้าซื้อถ้าชอบก็จริงก็ไม่ได้ซีเรียสนะมีสองอันสีมันสวยดีนะฮะ คือมันจะดำก็ไม่ดำนะมันดูมีราคากว่าสีดำแต่ว่ามันก็ไม่ใช่แบบสีอ่อนจนดูแบบว่าเวลาหยิบมาใช้แล้วดูไม่ conceal นะผมว่าสีเนี่ยออกแบบมาดีเหมือนกับ อารมณ์เนี่ยสีเหมือนไฟฉาย Surefire รุ่นแพงๆเลยนะครับเขาจะทำสีมาประมาณนี้แหละจะไม่ใช่สีดำนะครับสีดำก็จะเป็นพวกรุ่นอ่าเริ่มต้นหน่อยนะครับเห็นว่าพวก อี ทู อี สมัยก่อนอะไรเงี้ยนะครับก็จะเป็นสีประมาณนี้สวยดีนะครับก็รายละเอียดประมาณนี้สำหรับลองแสงตัวนี้อาจจะไม่ได้ลองให้ดูนะครับเพราะว่าแสงมันเหมือน ที เอช สิบ อาร์ เปียบเลยนะครับลองย้อนไปดู คลิป ที เอช สิบ อาร์ ก็ได้นะครับ แสงแบบเดียวกันเปียบนะครับ ก็เป็นแสงแบบ กว้างๆนะครับ แล้วก็ มี spill ขอบนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ไม่พุ่งมากแต่ว่าใช้งานในระยะใกล้ระยะกลางได้ดีเดี๋ยวผมลองให้ดูเลยดีกว่านะครับ ก็กล่าวปิดคลิปตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่อุตส่าห์ทนฟังจนจบนะ ตรงไหนผมผิดถูกนะครับ ก็ติชมในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ในส่วนของรายละเอียดอื่นๆ ก็แจ้งไว้ในคลิปหมดแล้วนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านมากนะครับ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวลองแสงให้ดู ขอบคุณครับ สวัสดีครับ อ่าครับ ก็จะลองแสง Jetbeam นะครับ ที เอช สิบ Tac ให้ดูนะครับ ก็เราเริ่มต้นที่ความสว่างต่ำสุดก่อนเลยนะครับ ก็คือความสว่างระดับ สี่สิบ ลูเมนเห็นไหมครับ คือตัวนี้มันไม่มี ultra low นะครับ มันก็เพียงพอต่อการใช้งานตั้งแต่โหมดเบาแล้วแหละนะครับ คือใช้ในบ้านบ่อยสุดเนี่ยก็คือความสว่างประมาณนี้ถือว่าเพียงพอแล้วนะครับ ก็จะเห็นว่าแนวแสงเนี่ยนะครับ กว้างเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ตรงกลางเนี่ยไม่ได้เข้มมากรวมเป็น hotspot นะ แต่ว่า ขอบด้วยความที่โคมเป็น Orange Peel นะ มันก็ มีมุมขอบแสงๆที่มันจะฟุ้งๆหน่อยนะครับ สวยดีผมชอบผมชอบแสงแนวนี้มากเลยนะครับ ใช้งานทั่วๆไปเนี่ยได้ดีแล้วก็ไม่แสบตาตรงกลางมากนะครับ ทีนี้เดี๋ยวจะเร่งขึ้นมาเป็นความสว่างระดับ สองร้อยห้าสิบ ลูเมนส์นะครับ ก็จะเห็นว่ามันสว่างขึ้นแหละ นะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ เก้าร้อยห้าสิบ นะครับ ก็สว่างแล้วนะครับ อันนี้คืออยู่ใน สาม โหมดหลักของเขานะครับ ก็คือ low mid high นะครับ ทีนี้ก็จะเป็น Turbo สองพัน ลูเมนนะครับ มันจะสว่างขึ้นอีกนิดเดียวนะครับ นี่ นี่คือที่ สองพัน นะ ก็เปิดแป๊บหนึ่งก็ร้อนนะครับ เดี๋ยวมันก็หรี่ลงมา อ่า แบบนี้นะครับ แล้วก็วนไปเรื่อย นะฮะ ทีนี้ก็มาถึง strobe นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ก็จะช้าๆเร็วๆนะ ตั้งแต่ สิบสองถึงยี่สิบ เฮิร์ตซ์มั้ง ประมาณนี้นะครับ อ่า แล้วก็มี เอส โอ เอส อีกอันหนึ่งนะครับ ก็สาม สั้นสามยาวสามนะ เนี่ยนะครับ มาตรฐาน โอเค นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับรูปแบบแสงของ Jetbeam ที เอช สิบ Tac ก็ประมาณนี้เลย ขอบคุณครับ สวัสดีครับ